สวัสดีครับผม อยู่ในครัวทำกับข้าวนะครับ นี่ครับผม เป็นเมนูแซ่บๆนะครับอาหารชั้นสูง <laughs> ผัดกะเพราไข่มดแดงนะครับ ตำเครื่องนะครับผม ไม่ใส่พริกเยอะ เพราะว่าเด็กกินด้วย ก็ทำแบบง่ายๆนะครับ ผัดกะเพราทั่วไป ใส่น้ำมันเยอะหน่อย ใส่เครื่องลงไป ผัดให้หอมก่อนนะครับ ก็เป็นครั้งแรกของปีนี้นะครับ สำหรับ เมนูไข่มดแดง ไข่มดแดงนะครับ แกน่ะซอสจ้ะ ซอสหอยนางรมนี่เอง ใส่ซอสนะครับผม ใส่ผงปรุงรส ใส่ผงนัว <laughs> ใส่น้อยอร่อยน้อย ใส่10 บาทอร่อย10 บาท ใส่5 บาทอร่อย5 บาท ใส่น้ำตาลทรายนะครับ ลุงจันจะไม่ผัดแห้งนะครับ เติมน้ำนิดหน่อย สูตรใครก็สูตรใครเนาะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดหน่อยนะครับ เกือบลืม ชิมเบิ้งชิมเบิ้ง อร่อยนะครับหวานๆเปรี้ยวๆ ใส่ใบกะเพรานะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับผมตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ ทำแบบง่ายๆสไตล์ลุงจันทร์เหมือนเดิมนะครับ แซ่บๆนะครับ